สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบแปด นะครับกันยายนวันนี้ดาวพฤหัสย้ายเราอาจจะได้ข่าวเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะครับจริงๆวันนี้เรื่องของผมทำคลิปนะครับเมื่อสักครู่นี้ลงไปหกราศีเลยนะฮะเรื่องของเรื่องเด่นๆของดาวพฤหัสย้ายนะครับผมเน้นเรื่องเด่นๆนะฮะเรื่องไม่เด่นไม่เอาไม่พูดนะฮะเอาเรื่องเด่นๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละราศีนะครับแล้วก็เรื่องดีๆนะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่ต้องแก้ไขหรือต้องระวังนะครับเราจะได้ป้องกันเป็นพิเศษนะครับอันนี้ดูสามารถดูแทนแฟนเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือดูแทนลูกเราได้นะครับเรื่องเด่นๆเท่านั้นเลยนะครับก็แน่นอนเขาดาวพฤหัสย้ายนะครับขอเติมนิดนึงนะฮะว่าจริงๆมันเป็นดาวใหญ่นะครับปกติดาวใหญ่ๆในโหราศาสตร์ไทยมันก็จะมีดาวพฤหัสเนี่ยนะครับดาวราหูดาวพระเสาร์นะครับที่เคยได้ยินนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูอันนี้เจ็ดปีถึงจะครั้งหนึ่งครับมฤตยูนะฮะแต่ดาวพฤหัสเที่ยวนี้มันย้ายสั้นๆนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด กันยาถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับแต่ว่ามันจะเกิดแรงกระเพื่อมทุกราศีก่อนนะครับเหมือนกับการ เรียกว่าเรียกเข้าทำงานยกตัวอย่างนะครับให้คุณไปเปลี่ยนสถานะอะไรบางอย่างแล้วจากนั้นก็ใช้สถานะนี้แหละใช้ชีวิตยาวๆในเรื่องเรื่องนั้นมันคือการชุบตัวนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อยก็เดี๋ยวค่อยฟังดูนะครับแต่ละราศีน่าสนใจมากแล้วก็ดวงเมืองมันก็จะมีการขยับนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสมันมาอยู่ในภพกัมมะของดวงเมืองกัมมะคืองานนะครับเจอพระเสาร์ด้วยฉะนั้นใครที่ว่างงานนะครับก็จะได้ทำงานใครที่งานชะลออยู่ก็เรียกว่าหรือว่าถูกเบรกไว้ก่อนนะครับก็จะถูกเรียกตัวหรือว่ากลับไปทำใหม่หรือว่าจะได้อาชีพใหม่ๆนะครับมันจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับหลายๆอาชีพนะครับเรียกว่าฟ้าเริ่มเปิดสว่างๆเข้ามาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็มันมีมุมดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับฉะนั้นอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงนะหลายราศีเปลี่ยนแปลงนะผมพูดไปอัดคลิปไปครบแล้วนะครับฉะนั้นก็ลองฟังดูนะว่าแต่ราศีของเราเองเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เลขมงคลนะครับมีดังนี้นะครับมีเลขสามเลขห้าเลขแปดนะครับแล้วก็เลขหนึ่งครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสองสีที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้สีส้มนะครับแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็สีแดงนะครับและอีกสีหนึ่งคือสีม่วงนะครับสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีเหลืองนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีเป็นเรื่องการทำบุญไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตแล้วก็ตั้งใจคุยเรื่องสำคัญสำคัญแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตนเองให้กับบริษัทให้กับ โซเชียลของเราหรือว่าสื่อของเราหรือว่าทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ทำวันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีนครับสามราศีนะครับคนมังกรนะครับมีดวงเกี่ยวกับกิจกรรมการงานที่เริ่มขยับนะครับวันนี้จะยุ่งๆเป็นพิเศษนะอาจจะเป็นภารกิจส่วนตัวภารกิจเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของใช้ไหววานหรือว่า คนใช้วานให้เราทำอะไรสักอย่างนะครับฉะนั้น วันนี้ไม่ค่อยว่างวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัววันนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆหรือว่าวันนี้จะมีงานเร่งงานด่วนนะครับเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมแผนสำรองแหละนะครับสมมติว่าเรา วางโปรแกรมไว้เพียบเลยวันนี้มันอาจจะ ได้ทำไม่ครบนะครับประมาณนี้แหละนะแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับ มีเรื่องการขยับเรื่องการเงินนะครับจริงๆสัปดาห์นี้มีดวงของเงินเข้านะครับแล้วก็มีอาจจะเป็นเงินพิเศษบางส่วนเข้ามาได้ผสมกับเงินเดือนประจำอะไรด้วยนะครับก็ดีนะผมว่าวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของการงานกับการเงินนะครับแต่ว่ามันยุ่งๆนี่แหละถ้าเราไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งๆวุ่นวายนะครับมันจะรู้สึกหรือว่าไม่ชอบอะไรที่มันงานเร่งงานด่วนหรือว่างานแทรกอะไรพวกนี้นะครับมันจะเครียดนะฉะนั้นวันนี้ก็ยืดหยุ่นอารมณ์หน่อยอะไรเกิดขึ้นได้หมดนะครับโอเคต่อมาเรื่องของความรักคนที่โสดนะครับ ระยะนี้ ต้องระวังนิดนึงอ่าระวังอีกแล้วนะ คือระวังเรื่องของถ้าคุยกับใครอยู่นะครับมันจะมีการทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนคนที่โสดสนิทเลยนะครับเราอยากจะมีคู่นะครับมุมดาววันนี้มันมาลงตัวอยู่ที่เพื่อนของเพื่อนมาลงตัวอยู่ที่คนในที่ทำงานนะครับหรือว่าคนที่ เคยคบหาก็ได้นะครับหรือว่าเคยจีบอะไรประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยคือคนที่เราจะคุยด้วยได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคือเรื่องของท้องเสียนะครับพยายามดูเรื่องท้องนะพยายามดูเรื่องของอาหารการกินดีๆนะครับเผื่อว่าวันนี้วันสำคัญคุณต้องไปไหนเดินทางหรือติดต่ออะไรใครหรือมีภารกิจอะไรสำคัญมันจะได้ไม่ต้อง มาทำให้เราแบบปั่นป่วนนะครับและประการต่อมาครับในช่วงนี้คนที่ อยู่ตำแหน่งสวนะครับผู้สูงวัยนะฮะวันนี้เป็นวันที่ดีในการถ้าสมมติป่วยไข้ไม่สบายจะค่อยๆดีขึ้นแต่นะครับแต่แต่ แต่เรื่องของ จะเรียกว่าสุขภาพร่างกายคนที่ปกตินะครับที่ต้องระมัดระวังคือ หายใจอะไรหายใจไม่เต็มอิ่มอ่าประมาณนี้นะครับหายใจไม่ทั่วท้องอ่าอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นวันนี้หายใจลึกๆหายใจยาวๆหน่อยเนาะแล้วก็อีกอย่างอีกอย่างนะครับมีการเจ็บคอ คอเจ็บคออักเสบ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของเสมหะอ่าประมาณนี้นะครับฉะนั้นดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วก็นอนให้พอเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้คู่หรือแฟนนะครับอาจจะ ยุ่งยุ่งวุ่นวายในเรื่องภารกิจของเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวหรือว่าไม่มีเวลาคุยกับเราหรือว่าไม่มีการไม่มีเวลาช่วยเหลืออะไรบางอย่างของเรานะครับ มันเวลามันเหลื่อมกันนะครับเขาว่างเราไม่ว่างเราว่างเขาไม่ว่างอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นวันนี้ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักหรือว่าคนกับแฟนเราเยอะนักนะครับโอเคครับต่อมาคนราศี กุมภ์นะฮะในช่วงวันนี้ครับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เราคาดหวังได้อยากทำนะครับมันจะสำเร็จแล้วก็มีดวงภารกิจกระจุกกระจิก ทั้งงานส่วนตัวงานประจำ แล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนงานนะครับส่วนตัวหรือว่าของ ในทีมหรือว่าของบริษัทอะไรด้วยนะครับฉะนั้นมันแสดงว่าสองอย่างครับ มันไม่ได้ว่างเลยนะครับงานส่วนตัวกับงานบริษัทนะครับยุ่งๆเนาะฉะนั้นวันนี้โปรแกรมในการจัดการ การวางแผนงานอย่าโปรแกรมแน่นเยอะเกินนะครับเพราะว่าถ้ามันมีอะไรแทรกหรือด่วนเข้ามาแล้วจัดโปรแกรมเยอะเนี่ยมันจะไม่ทันนะฮะแล้วก็วันนี้งานเร่งด่วน รีบทำให้จบให้ไวนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายแก่ๆหรือช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงหัวค่ำนะครับมันอาจจะมีอุปสรรคนะต่างๆนานามันเลยทำให้งานล่าช้าทำให้ผลงานนะครับหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในช่วงบ่ายแก่ๆถึงเย็นหรือหัวค่ำนะครับมันสะดุดนะฮะฉะนั้นก็ต้องรีบทำให้ไวนะแล้วก็เรื่องของ ความรักสักหน่อยนะครับคนที่โสดนะในระยะนี้การพูดคุยอะไรกับใครหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ทำอะไรร่วมกันดีๆนะสำหรับคนที่คุณคุยด้วยอยู่นะครับส่วนคนที่โสดสนิทเลยแล้วอยากมีคู่นะครับมุมดาวมันจะอยู่ในเรื่องของคนในที่ทำงานนะครับกับอย่างที่สองคือ คนที่อยู่ในโซเชียลนะครับหรือว่า คนที่อยู่ในเน็ตแหละบางคนอาจจะคุยกับใครอยู่นะไม่ว่าจะรู้จักโดยตรงคือเคยเจอหรือว่าไม่เคยเจอนะครับมันก็มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นประมาณนี้นะคุณคุยด้วยมันก็ไหลเลื่อนขึ้นนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งรีบใกล้ชิดสนิทกันเกินนะเพราะว่าบางทีมันก็มีอะไรที่มันแอบแฝงกันได้ในการที่ไม่ได้เจอต่อหน้ากันนะครับแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ ในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาส่วนตัวครับบางทีระวังเขาป่วยไม่สบายเขาบาดเจ็บเขามีอุปสรรคเรื่องเงินทองอะไรก็ตามเขาเกิดปัญหานะครับฉะนั้นก็ต้องพยายามนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงบางทีมันจะมีเหตุให้เราไปช่วยเหลือเขาได้อะไรเงี้ยนะครับโอเคผมว่า เออวันนี้เรื่องของความรักข้อหนึ่งนะ ช่วงนี้ไว้ใช้ไว้วานวันนี้นะครับใช้ไว้วานอะไรกับเขาก็สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้ไว้วานอะไรให้เขาทำอะไรให้นะครับทำได้นะ แล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายบ้างดีกว่านะครับวันนี้ต้องสิ่งที่ต้องระวังคือเวียนศีรษะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดนะครับระวังครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นหวัดยิ่งฝนฟ้าอะไรเงี้ยยิ่งอันตรายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสวนะครับระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับมีเสมหะร้อนในเจ็บคอนะฮะแล้วก็เป็นไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวแบบเดียวกันเลยฉะนั้นระวังละอองฝนระวัง ลมนะครับหรือว่าแอร์ลงศีรษะนะครับหรือพัดลมเป่าหน้าต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศทำให้ป่วยได้ง่ายๆนะ แล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้อง save ร่างกายด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง ต่อมานะครับต่อมาคนราศีมีนนะครับในช่วงวันนี้มีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาครับที่ที่ดีขึ้นนะครับคล่องตัวขึ้นผมว่าคนราศีมีนวันนี้คาดหวังอะไรก็ตามนะครับมีดวงที่จะสำเร็จนะครับได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับเรียกว่าจะเป็นการพูดคุยก็ได้หรือว่าได้ปรึกษาหารือกับใครนะครับก็ สามารถช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กับเราได้นะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่พูดคุยขอความช่วยเหลือขอความเมตตาหรือว่าการจัดการเรื่องการเงินนะครับคุยเจรจาเรื่องสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับมีแนวโน้มที่จะสำเร็จด้วยนะฮะข้อดีอย่างครับในช่วงวันนี้คือเป็นวันที่ อะไรก็ตามที่เราคาดหวังนะครับมีแนวโน้มที่จะใกล้เคียงสำเร็จมากขึ้นเป้าหมายใกล้เคียงดีขึ้นมีเรียกว่าดวงเริ่มเปิดมีกิจกรรมหน้าที่การงานมีการจัดสรรแผนงานต่างๆเข้ามาในช่วงวันนี้มันเริ่มจะยุ่งแล้วนะต้องบอกก่อนนะครับฉะนั้นเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจบางคนบอกรอมานานแล้วอยากยุ่งเหลือเกินนี่แหละใกล้แล้วนะครับฉะนั้นเราก็เตรียมความพร้อมส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็ มันต้องใช้สรรพกำลังอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนเกี่ยวกับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้หรือว่าคนนะฮะเตรียมวางแผนไว้นะครับเดี๋ยวเตรียมจะเริ่มปรับขยับอีกรอบแล้วนะแล้วก็ในช่วงนี้ครับมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะครับคนที่โสดวันนี้หรือว่าคุยอะไรกับใครอยู่นะครับมีความราบรื่นในการพูดคุยมากยิ่งขึ้นมีข่าวดีๆเรื่องเรื่องของการแก้ปัญหาให้กันและกันได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ดีในการพูดคุยนะครับหรือว่าในการใกล้ชิดกับใครนะส่วนคนที่โสดสนิทนะครับแล้วอยากมีคู่มีแฟนนะครับวันนี้มุมดาวมันมาลงตัวที่เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานหรือคนที่เราเคยคุยด้วยหรือเคยจีบด้วยนะครับอย่างอย่างแรกนะอย่างที่สองคือเพื่อนของเพื่อนประมาณนี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนนะครับในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาให้แก่กันและกันจริงๆระวังผมว่าแก้กันได้แต่ว่าระวังทะเลาะนะครับมันมีดวงปะทะคารมเล็กๆมีดวงเคืองอารมณ์เล็กๆมีดวงอาจจะน้อยใจน้อยๆนะครับคือมันจะมีบางประเด็นบางประโยคเลยที่ทำให้สะกิดอารมณ์สะกิดต่อมความรู้สึกบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ปล่อยผ่านไปอย่าซีเรียสนะครับอยู่ด้วยกันมาเก็บเล็กเก็บน้อยเอามาคิดนี่โอ้โหเครียดแน่นะครับเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านแล้วก็ยุ่งๆเรื่องงานไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแก่กันและกันดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระวังหรือท้องเสียท้องผูกมีปัญหาเรื่องจุกเสียดแน่นท้องนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของ น้ำหนักตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวต้อง save ร่างกายด้วยครับสวครับตำแหน่งสวสูงวัยในช่วงนี้มุมดาวใครที่ จะบอกว่ามันมีดวงป่วยด้วยสภาพอากาศนะครับ ระวังฟ้าฝนถ้าโดนฟ้าฝนจะมีปัญหานะครับสอง สภาพอากาศในห้องอาจจะชื้นเกินนะครับวันนี้ทำตัวให้อบอุ่นแค่นั้นเองนะครับจะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็อีกอย่างคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวจาก จากของแข็งของมีคมหรือของร้อนนะครับโอเคนะเคล็ดขัดยอกเอออย่างครับปวดหลังหลังคอบ่าไหล่เคล็ดขัดยอกนะครับบทสรุปครับในเรื่องของคนราศีมังกรนะครับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆวันนี้เป็นไปได้ด้วยด้วยดีนะครับงานยุ่งๆวุ่นๆไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนนะครับแล้วก็ภารกิจหน้าที่การงานวันนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยด้วยดีนะแต่ผมว่าเหนื่อยเป็นพิเศษพยายาม รักษาร่างกายด้วยครับเสน่ห์คนราศี มังกรนะครับมังกรนะคือเสื้อผ้าสีสันสดใสเข้าไว้ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาคนราศีกุมนะครับเสน่ห์คนราศีกุมอยู่ที่ใบหน้าวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับหรือว่าใช้หน้ากากที่ถนัดที่สุดนะครับอาจจะต้องพูดคุยมันจะได้คล่องปากนะครับแล้วก็เสื้อผ้าวันนี้สีสันสดใสสีมงคลก็ได้นะครับกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับมันมีความคืบหน้าได้ดีขึ้นมีงานกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับทำได้ทำไปเลยนะครับแล้วก็มันมีงานเยอะพยายามอย่าอัดงานแน่นเกินนะครับวันนี้แล้วก็ต่อมาคนราศี มีนมีนนะครับปลานะวันนี้เรื่องของ คนราศีมีนกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับพยายามแก้ปัญหาให้จบให้ไวแล้วก็เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้เราไปถึงนะครับมันมีงานกระจุกกระจิกเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านหรืองานที่เราคุ้นชินนะครับพยายามทำอะไรที่เราคุ้นชินในวันนี้นะค่าใช้จ่ายแล้วก็เตรียมวางแผนดีๆนะผมว่างานมันเริ่มจะขยับอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมวางแผนล่วงหน้าเอาไว้นะครับแล้วก็ระวังแฟนงอนหรือว่างอนแฟนงอนเราหรือเรางอนแฟนด้วยนะครับพยายามปล่อยผ่านเรื่องอารมณ์จุกจิกด้วยนะครับแล้วก็เสน่ห์คนราศีมีนวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะครับโอเคครบถ้วนเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับแล้วก็ ใครที่ฟังคลิปนี้นะครับในช่วงกลางคืนขอให้นอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วก็ใครฟังคลิปนี้ในช่วงตอนเช้าหรือว่าตอนสายบ่ายเย็นกลางคืนอะไรก็ตามของวันของวันอังคารนะฮะก็ขอให้ ทำสิ่งใดวันนี้ราบรื่นสำเร็จแล้วก็รุ่ร่วงได้ด้วยดีนะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ